ระบบเลือกตั้งสภานักเรียนออนไลน์นะครับ ผมได้สร้าง Web Apps ใน Google Sheet นะครับ แล้วก็สามารถใช้งานง่าย ๆนะครับ ก็สามารถจิ้มตรงนี้ได้เลยครับ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งเพื่อเลือกนะครับ เพื่อโหวตนะครับ แล้วก็จะ ล็อกนะครับเมื่อกด แล้วก็ตรงนี้เราสามารถตั้งเวลาได้ว่าเราต้องการให้หน่วงกี่วินาทีนะครับ ที่ผมตั้งนี้ก็คือ 20 วินาที แต่ถ้าท่านต้องการเปลี่ยนรู้สึกว่ามันช้าเกินนะครับ นานเกินก็สามารถเปลี่ยนได้ในการตั้งค่านะครับ ตรงนี้ครับกดยังไงก็ไม่ไปนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ต้องการเบอร์ไหนต้องการโหวตเบอร์ไหนก็สามารถกดเบอร์นั้นได้เลยนะครับ เรามาดูฝั่งของแอดมินบ้างนะครับ ผู้ดูแลระบบครับ กดเข้าไปแล้วก็ต้องใส่รหัสผ่านนะครับ กดเข้าสู่ระบบแล้วก็รอการตรวจสอบรหัสผ่านนะครับ ถ้าผ่านก็สามารถมาหน้านี้ได้นะครับ เป็นหน้าแอดมินหน้าประกาศผลนะครับ การประกาศผลตรงนี้นะครับ ก็จะประกาศผลแบบ แอนิเมชันนะครับ กราฟจะขึ้นแข่งขันกันเลยตาม ก็ตามไทม์ไลน์ในการเลือกตั้งจริง ๆ นะครับ มีของใครได้ก่อน ก็กราฟจะขึ้นก่อน แล้วก็จะมีการแข่งขันกัน ตัวเลขด้านล่างก็เหมือนกันนะครับ ก็จะขึ้นไปแข่งขันกันเรื่อยๆนะครับ ก็ตามเวลาที่เราตั้งนะครับ ตรงนี้นะครับ เรามาดูการตั้งค่ากันนะครับ การตั้งค่าตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้หมดครับ และก็ไม่มีปุ่มบันทึกนะครับ เราแก้ไขเสร็จแล้วนะครับ สมมติว่าผมแก้เป็นคุรุชนพัฒนา1แล้วก็กดข้างนอกครับ จะเห็นได้ว่าจะมีปุ่มจะมีสถานะบอกครับว่ากำลังแก้ไขกำลังบันทึกแล้วก็บันทึกเรียบร้อยประมาณนี้นะครับ ลองอีกครั้งหนึ่งครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ทุกอย่างนะครับก็อยู่ในนี้หมดเลยนะครับ จำนวนคอลัมน์หน้าเลือกตั้งก็คือจำนวนการ์ดที่แสดงหน้าเลือกตั้งครับเป็นแบ่งเป็นคอลัมน์ครับ ก็คือผมตั้งตอนนี้เป็น 3 คอลัมน์เหมือนกับตอนที่ผมแสดงก่อนหน้านี้นะครับ ส่วนอันนี้นะครับคอลัมน์ในหน้าประกาศผลก็คือการ์ดตรงนี้นะครับ ที่เราเห็นด้านหลังนี่ครับ มีสีแดงสีฟ้าด้านหลังนี่ก็คือตอนนี้ผมตั้งเป็น 6 คอลัมน์ สามารถตั้งได้กี่คอลัมน์บ้างนะครับ ก็คือมี 1 คอลัมน์ 2 คอลัมน์ 3 4 6 และก็ 12 ครับ ผมใช้ Bootstrap นะครับ ผมจะไม่สามารถตั้ง นอกจากนี้ได้เนื่องจากว่าการคำนวณของ ที่ทาง Bootstrap กำหนดมา ถ้านอกจากนี้คือมันจะไม่เข้ากันนะครับ โอเคนะครับ ส่วนของโลโก้ครับ โลโก้ก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ สามารถเลือกรูปภาพนะครับ ท่านใช้แอปนี้นะครับ ท่านไม่ต้องสร้างโฟลเดอร์เก็บไว้ใน Drive นะครับ ท่านไม่ต้องไปแชร์โฟลเดอร์ ท่านไม่ต้องไปแชร์รูปภาพ ท่านไม่ต้องไปเอา ID รูปภาพครับ สามารถอัปโหลดรูปภาพขึ้นไปนะครับ สมมติว่าผมเลือกภาพนี้เนาะ สมมติว่าผมเลือกภาพนี้ลงไปปุ๊บ แล้วก็รอการบันทึกแป๊บหนึ่งครับ แป๊บเดียวเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ภาพตรงนี้ก็ถูกเปลี่ยน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ผมลองปิดนะครับ แล้วก็ลอง refresh ลองดูอีกครั้งหนึ่งว่าโลโก้ของเราเปลี่ยนหรือยังนะครับ เห็นไหมนะครับ โลโก้ของเราเปลี่ยนแล้วนะครับ เข้า ใหม่นะครับ นอกจากนั้นในหน้าแอดมินในหน้าผู้ดูแลระบบสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ไปที่การตั้งค่าใหม่นะครับ เราสามารถกำหนดเวลาหน่วงที่ผมได้บอกว่าสามารถกำหนดได้นะครับ ตรงนี้ เป็นหน่วย millisecond หรือว่ามิลลิวินาทีนะครับ ซึ่ง 1,000 เท่ากับ 1 วินาที ตอนนี้ผมกำหนด 20 วินาทีนะครับ ผมกำหนด 20,000 เผื่อว่าไม่ให้เขากดซ้ำนะครับ กดโหวตซ้ำ อันนี้เป็นการกันไว้นะครับ ส่วนด้านล่างก็เป็นเสียง เมื่อมีการโหวตเสร็จแล้วปุ๊บ ก็จะมีเสียงเย่ขึ้นมา ถ้าท่านไม่ต้องการก็สามารถปิดได้ เอาเครื่องหมายถูกออกครับ ปิด หรือว่าท่านต้องการเหมือนกันก็ คลิกถูก แต่ว่าต้องการเปลี่ยนเป็นเสียงอื่นก็ไปฝากไฟล์ MP3 หรือว่าไฟล์เสียง MP4 ก็ได้นะครับ ไปฝากที่เว็บอื่นแล้วก็เอาลิงก์มาใส่ตรงนี้ มีข้อแม้ว่าสามารถเปิด ข้างนอกได้นะครับ เหมือนกับผมตรงนี้ก็คือผมไปฝากใน GitHub นะครับ แล้วก็เอาลิงก์มาใส่ แค่นี้เองนะครับ ฝั่งของประกาศผลนะครับ หน้าประกาศผลก็จะมีรหัสผ่านที่เราเข้ามาเมื่อกี้นะครับ เราก็สามารถเลือกได้ว่าต้องการให้ ใส่รหัสผ่านหรือไม่ ถ้าไม่ต้องการก็เอาเครื่องหมายถูกออก ถ้าต้องการก็คลิกถูกไว้นะครับ และเราสามารถแสดง แก้ไขรหัสผ่านตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ ระยะเวลาในการแสดงแอนิเมชันครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมยังไม่ได้แสดงให้ ผมตั้งไว้ 1 นาทีครับ ผมกลัวว่า ในคลิปนี้จะยาวเกินนะครับ ผมขออนุญาตทำเป็น 10 วินาทีก็พอนะครับ เพื่อเป็น วิทยาทาน เพื่อเป็นตัวอย่างในตรงนี้นะครับ ส่วนโปรยกระดาษนะครับ เมื่อแสดงเสร็จแล้วก็จะโปรยกระดาษ มีผลออกมาเสร็จสิ้นเรียบร้อยก็โปรยกระดาษลงมา 10 วินะครับ ส่วนตรงนี้ก็เสียงนะครับ เราก็ต้องสร้างให้คลึกครื้นนะครับ ให้ตื่นเต้น ผู้ชมลุ้นนะครับว่าใครจะได้นะครับ ก็ตรงนี้แต่ถ้าไม่ต้องการเสียงก็สามารถปิดได้เอาเครื่องหมายถูกออก สมมติว่าเราเปลี่ยนไปมาเปลี่ยนไปมาแล้วนะครับ แล้วทีนี้ต้องการ กลับมาใช้เสียงเดิมก็กดใช้เสียงต้นฉบับนะครับ ก็สามารถ เปลี่ยนได้นะครับ ผมตั้งเป็น 10 วิเนาะแล้วก็เรามาดูผลกันนะครับ ตอนนี้ผมต้อง refresh ใหม่นะครับ หลังจากการตั้งค่านะครับของหน้าเว็บยังจะไม่ไปนะครับ เราต้อง refresh ก่อน แต่ว่าในหน้าการตั้งค่าก็คือจะอัปเดตอัตโนมัตินะครับ ใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับ เราจะไปประกาศผลนะครับ ลองครับ 1 2 3 กดปุ่มนะครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้ผมย่อให้เหลือ 10 วินะครับ แต่ถ้าจะให้ตื่นเต้นเราก็ตั้งเป็น 1 นาทีหรือว่า 2 นาทีว่า 1 นาทีครึ่ง แต่ว่าอย่านานเกินนะครับ แต่ก็มีข้อแม้เหมือนกันนะครับ เสียงต้นฉบับของผมก็อยู่ประมาณนาทีครึ่งนะครับ เสียงดนตรีตรงนี้ นะครับ ก็ประมาณนาทีครึ่ง ถัดไปนะครับ ผู้สมัครนะครับ ผู้สมัครตรงนี้เราก็สามารถเพิ่มได้นะครับ กรณีเราต้องการเพิ่มก็เพิ่มนะครับต้องการลบก็กดปุ่มลบได้เลยนะครับ กดปุ่มลบปุ๊บแล้วก็ยืนยันนะครับ ตอนนี้ผมขอ ยกเลิกก่อน ผมต้องการเพิ่มก่อนนะครับ เลือกรูปภาพนะครับ แล้วก็เลือกภาพของผู้สมัครนะครับ ว่าผมเลือกภาพนี้เนาะ จากนั้นก็เลือกเบอร์นะครับ อย่าซ้ำกับเบอร์อื่นนะครับ ด้านล่างมีเบอร์อยู่แล้ว สมมติว่าผมลองใส่ซ้ำนะครับ เบอร์ 4 แล้วก็ผมกดข้างนอกก็จะมีการแจ้งเตือนบอกว่าซ้ำกัน และก็ไม่สามารถบันทึกได้นะครับ ถ้าเบอร์ซ้ำนะครับ ลองผมใส่เบอร์ 5 ก็ซ้ำกัน ใส่เบอร์ 6โอเค เบอร์ 6 ยังไม่ซ้ำนะครับ เบอร์ซ้ำไม่ได้นะครับ ตรงนี้ก็ตั้งชื่อนะครับ ผมเอาทดสอบไปก่อนนะครับ สีการ์ดนะครับ เราเห็นว่าเป็นสีแดงสีฟ้าเราก็เลือกจากตรงนี้นะครับ ผมเอา warning ก็คือสีเหลือง ดู background ตอนที่ยังเอาเมาส์ไม่ชี้นะครับ ก็จะเป็นสีนั้นเลยนะครับ จากนั้นก็กดเพิ่มผู้สมัครครับ แค่นี้ครับแป๊บเดียวเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพิ่มผู้สมัครเรียบร้อย เราลองดูด้านล่างครับ มาแล้วนะครับ มาแล้วผู้สมัครนี้มาแล้ว และเราสามารถเข้าไปแก้ไขได้ กรณีที่เราต้องการเปลี่ยนแปลงข้อมูลนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ต้องการเปลี่ยนสี ต้องการ เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนเบอร์ แต่ว่าเบอร์ก็อย่าซ้ำกันนะครับ เปลี่ยนรายละเอียดหรือว่าเปลี่ยนรูปภาพได้หมดนะครับ หรือว่าต้องการลบออกก็ได้เช่นกันนะครับ สมมติว่าผมต้องการลบออกนะครับทำเป็นตัวอย่างลบนะครับ ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะมีแจ้งเตือนบอกว่าลบสมาชิกเรียบร้อยนะครับ สมาชิกของเมื่อกี้ก็หายไปนะครับ สุดท้ายเลยนะครับ ล้างข้อมูลนะครับ การล้างข้อมูล สมมุติว่าเรา deploy แอปเสร็จแล้วเราก็ลองใช้งานลองไปนะครับ หลังจากนั้นเราต้องการใช้งานจริงเราก็เข้ามากดล้างข้อมูล แล้วก็ยืนยันล้างข้อมูลนะครับ ข้อมูลทดลองของเราก็จะหายไป แล้วก็จะเริ่มใช้งานจริง หรือว่าปีนี้เราใช้งานแล้ว พอปีหน้านะครับ เราต้องการมาใช้งานต่อนะครับ เราสำเนาไปนะครับ เราสำเนาไปแล้วก็เรา deploy ใหม่ หลังจากนั้นเราต้องการล้างข้อมูลของเดิม เราก็กดล้างข้อมูลตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขออนุญาตหยุดเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ